สวัสดีค่ะทุกคน ซาลองเปาผักเห็ดหอมค่ะ ซาลองเปาแต่ยาวๆนิดหนึ่งนะคะ ยาวๆเขาเรียกซาลองเปาเนาะนี่ ผักเห็ดหอม ข้างในมันก็จะเป็นไส้ผักแล้วก็เห็ดหอมค่ะนี่ เดี๋ยวไลล่าจะทำให้ดูนี่ค่ะข้างใน อร่อยค่ะทุกคนนะ ล้างมือแล้วขออนุญาตใช้มือเลยเนาะ อร่อย ก็จะมี กลิ่นเห็ดหอม เห็ดหอม ก็มีเครื่องเทศ น้ำส้ม น้ำส้ม 100% รสชาติก็จะไม่ค่อยหวาน เปรี้ยว แต่ก็อร่อยดี ด้วยความหวานของน้ำส้ม ใช่ อร่อยค่ะทุกคน ผักเห็ดหอม ช่วงนี้เริ่มมีซาลาเปาเจออกมา เมื่อวานก็กิน ไส้ฟักทองก็อร่อยดี มีฟักทอง <coughs> มีข้าวโพด อันนี้ก็เป็น ซาลาเปาเจ ผักเห็ดหอม แล้วก็จะเป็นพวก ถั่วดำถั่วแดงเนาะถ้าเป็นเจ ถั่วดำถั่วแดง สูตรเจ น้ำส้มอร่อย ชอบกิน น้ำส้ม 100%